ช่วง Q&A กลับมาแล้วครับ ถามมาตอบไปให้สาระความรู้เกี่ยวกับผ้าม่าน เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไปตกแต่งบ้านได้อย่างมีความสุขนะครับ ก็คำถามของสัปดาห์นี้ลูกค้าก็สอบถามมาว่าเขารีโนเวทบ้านนะครับ แล้วก็ผนังเนี่ยเขาติดวอลเปเปอร์สีขาวไปแล้ว เขาจะเลือกผ้าม่านสีอะไรดี ผมมีทำตัวอย่างคลิปเปรียบเทียบให้แล้วว่ามันต่างกันแบบไหนมุมมองให้ความรู้สึกยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน หากผนังบ้านคุณติดวอลเปเปอร์สีขาว จะบอกว่าสีขาวเนี่ยจับคู่แต่งเฟอร์นิเจอร์ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีจุดศูนย์กลางเลย ไม่ว่าคุณจะแต่งเฟอร์นิเจอร์ แต่งผ้าม่านแบบไหนอะไรยังไงเนี่ย มันสามารถเข้ากับสีขาวได้หมด ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้ไม่พลาดข่าวสารให้สาระความรู้เกี่ยวกับผ้าม่านและการตกแต่งบ้าน คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากม่านสวยบ้านเย็นสบาย งบไม่บานปลายนึกถึงร้านผ้าม่าน เคที เดคคะเรท ขอบคุณ